สวัสดีผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Nissan X-Trail นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับเป็นล้อตัวท็อปเลยตัวบนนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปค5รู 114.3 นะครับใส่ได้กับรถ5รูมาตรฐานของ Nissan ได้ทุกคัน นะครับสนใจสอบถามมาได้นะล้อดีๆหายากตัวนี้เป็นสีพิเศษเลยนะครับเป็นสีรมดำนะครับออก hyper นะครับก็ได้มาจากคุณลูกค้านะครับเราเทิร์นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีคำว่านิสสัน นะครับแล้วก็ X-Trail นะครับ 2.5 นะครับแล้วก็เป็นคอ 18 กว้าง 7 Offset 45 นะครับ ตัวนี้สวยงาม นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถนิสสันอย่างเช่นเทียน่า นะครับอยากได้ 18 ก็ล้อตัวนี้ไปใส่ได้ผมเคยใส่กับรถนิสสันเทียน่าน่าจะเป็น J32 ตัว Minor Change นะครับใส่ล้ออะไรนี้ไปสวยมาก นะครับใช้ยางเดิมเลยเพราะวันนั้นลูกค้าใช้ 18 แฟชั่นอยู่แล้วล้อมันยืดเอาตัวนี้ไปใส่พอดีเลย นะครับรถชนราคาไม่แพงนะสนใจมาที่ร้านเราได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ